กับพ่อค้านะครับทางเรือเนี่ย ทำให้ ตัวศาสนาเนี่ย มาถึงยังดินแดนสุวรรณภูมินะครับทีนี้อย่างศาสนาพุทธนะ ก็คือ มีทั้ง สองนิกายนะครับ ทั้งเถรวาทแล้วก็มหายาน แล้วก็จะมีหลักฐาน หลายๆชิ้นนะครับ ที่แสดงถึงการมาถึงของพระพุทธศาสนา ซึ่งจะ มีตัวเมืองอู่ทองนะครับที่วัด เขาทำเทียมเนี่ยทีนี้ตามเรื่องราวที่มีการ เดินทางของพระภิกษุ มาถึงเนี่ยก็คือตัววัดเขาทำเทียมนี่เป็นวัดแห่งแรก นะครับของสยามและก็ของสุวรรณภูมิ ที่เกิดเป็นวัดขึ้นมานะครับซึ่ง ตรงอู่ทองของสุพรรณบุรีเนี่ย ถ้า ในอดีตนั้นนะคือหมายถึงว่า น้ำทะเลท่วมถึงนะครับ โดยมี หลักฐานหลายๆอย่างว่าอย่างเช่นหอยแล้วก็ เศษของพวกสัตว์ทะเลนะครับที่อยู่ใน พอขุดแล้วเจอในใต้ดินพร้อมกับโบราณวัตถุต่างๆ ทั้งศาสนาพุทธสองนิกายแล้วก็ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ ที่เข้ามา